สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้อคิดที่น่าสนใจมากๆชุดหนึ่งนะคะ ชื่อข้อคิดวัย 25-30 ชีวิตที่ต้องเข้าใจตัวเอง คือผู้เขียนเขาบอกว่าช่วงวัยนี้มันแบบเรียวๆ เจ็บๆ จริงๆอะค่ะ ฟังดูก็น่าจะจริงนะคะ เป็นช่วงที่แบบเราเริ่มรู้แล้วว่าโลกไม่ได้หมุนรอบตัวเราเสมอไปเนาะ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกลองกลั่นแก่นสำคัญสำคัญจากข้อคิดพวกนี้มาคุยกันค่ะ ข้อคิดแรกที่แบบเห็นแล้วสะดุดเลยก็คือ ไม่มีใครมาช่วยเราได้ตลอดไป โตแล้วต้องช่วยตัวเองให้รอด มันเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะ จากที่เคยพึ่งคนอื่นได้ กลายเป็นต้องยืนด้วยตัวเองแล้วนะทำไมความคิดนี้มันถึงแบบกระแทกใจคนวัยนี้จังเลยคะ
ครับ เพราะว่ามันสอดคล้องกับธีมหลักของบันทึกนี้เลย คือเรื่องการต้องเข้าใจตัวเองให้ได้มากที่สุดครับ ในช่วงวัยนี้ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องว่าต้องเก่งที่สุด หรือว่าต้องสำเร็จเร็วที่สุดอะไรแบบนั้นนะครับ แต่มันคือการเผชิญหน้ากับความจริงหลาย ๆ อย่างที่เราอาจจะไม่เคยเจอมาก่อน ความรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองเต็มที่แล้วเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้ช่วงวัยนี้มันทั้งเรียว แล้วก็บางทีก็เจ็บอย่างที่ผู้เขียนเขาว่าไว้นั่นแหละครับ
อืมจริงค่ะ แล้วพอพูดถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็มีอีกเรื่องที่แบบโดนใจมากเหมือนกัน คือเพื่อนจะค่อยๆหายไปตามจังหวะชีวิต มันไม่ใช่ว่าไม่รักกันนะคะ แต่เพราะว่าต่างคนต่างมีทางเดิน มีภาระมีความต้องการที่เปลี่ยนไป การยอมรับตรงนี้ก็น่าจะยากเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเลยนะ การเติบโต เส้นทางชีวิตที่มันแยกย้ายกันไป มันก็ทำให้การรักษาความสัมพันธ์แบบเดิมๆมันยากขึ้น ซึ่งมันก็เชื่อมไปถึงความสัมพันธ์แบบอื่นด้วยนะ โดยเฉพาะเรื่องความรัก ที่บันทึกเขาชี้ว่ามันต้องการมากกว่าแค่แบบความรู้สึกวูบวาบแล้วอะครับตอนนี้ แต่มันคือการเติบโตที่ไปด้วยกัน ความเข้าใจที่ไม่หมดไป แล้วก็ความซื่อสัตย์ที่ไม่ลดลง มันสะท้อนวุฒิภาวะที่เพิ่มขึ้นนะ คือมองหาความมั่นคง รากฐานที่มันแข็งแรงขึ้นในความสัมพันธ์
อ๋อค่ะ การเปลี่ยนมุมมองเรื่องความสัมพันธ์แบบนี้ มันก็ดูจะสอดคล้องกับการหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องพื้นฐานอื่น ๆ ด้วยเหมือนกันนะคะ อย่างเรื่องสุขภาพ ที่บันทึกเตือนว่าสุขภาพสำคัญกว่าที่คิด โรคภัยไม่ได้รอให้เราแก่ก่อนค่อยมา อันนี้ก็เตือนสติได้ดีมากเลยค่ะ
ครับ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือการตระหนักรู้ถึงความเปราะบางของตัวเองนะครับ คือวัยนี้หลายคนอาจจะยังรู้สึกว่า เฮ้ย แข็งแรงอยู่ แต่ก็เริ่มเห็นสัญญาณเล็กๆ หรือเห็นคนรอบข้างเริ่มป่วย มันทำให้เข้าใจว่าสุขภาพไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องอนาคต แต่เป็นเรื่องปัจจุบันเลยที่ต้องดูแล แล้วมันก็มาคู่กันเลยครับกับเรื่องการเงิน เงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ไม่มีเงินก็ลำบากทุกอย่าง การที่ต้องรับผิดชอบตัวเองเต็มตัว ทั้งสุขภาพ การเงิน มันเหมือนแบบบีบให้เราต้องวางแผนต้องจริงจังกับชีวิตมากขึ้นเยอะเลยครับ
ใช่เลยค่ะ ตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจจริง ๆ พอเราต้องรับผิดชอบตัวเองมากขึ้นเนี่ย ก็หนีไม่พ้นเลยเรื่องการเปรียบเทียบกับคนอื่น ในบันทึกก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันนะคะว่า ความสำเร็จของแต่ละคนใช้เวลาไม่เท่ากัน อย่าเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับไทม์ไลน์ของใคร การต้านทานแรงกดดันจากสังคมจากคนรอบข้างตรงนี้สำคัญมากเลยเนาะคะ
สำคัญอย่างยิ่งเลยครับ เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความเข้าใจแล้วก็ความเมตตาต่อตัวเองนะ การยอมรับว่าจังหวะชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกัน อันนี้ช่วยลดแรงกดดันที่ไม่จำเป็นได้เยอะมาก แล้วในขณะเดียวกันการหันกลับมามองสิ่งที่เป็นจริงในชีวิตเรา ที่สำคัญจริง ๆ อย่างครอบครัว ที่บันทึกบอกว่าพ่อแม่เริ่มแก่ และเวลาเริ่มเหลือน้อยลงเนี่ย ก็เป็นอีกมุมที่ดึงเรากลับมาสู่ความเป็นจริงทำให้เห็นคุณค่าของเวลาแล้วก็ความสัมพันธ์ที่มันใกล้ชิดจริง ๆ ครับ
อืม การตระหนักเรื่องเวลาที่เหลือน้อยลงนี้ มันก็โยงไปถึงแนวคิดเรื่องวันหมดอายุของหลาย ๆ อย่างในชีวิตด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาส ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ช่วงเวลาดีๆอะค่ะ มันเหมือนกระตุ้นเราว่า เออ อย่าปล่อยเวลาให้เสียไปเปล่า ๆ นะ
ครับ ถ้าเราลองเชื่อมโยงสิ่งเหล่านี้เข้าด้วยกันนะ เข้ากับภาพรวม จะเห็นว่าแก่นสำคัญมันวนกลับมาที่เรื่องการยอมรับความจริง ในหลาย ๆ มิติเลย ทั้งข้อจำกัดของตัวเอง ข้อจำกัดของเวลา ความไม่แน่นอนต่างๆ แล้วก็หันมาโฟกัสที่การทำความเข้าใจตัวเองให้ลึกซึ้งขึ้น ยอมรับให้ได้ว่า เราไม่จำเป็นต้องถูกชอบจากทุกคนก็ได้นะ หรือแม้กระทั่งความคิดที่ว่า เออ หาความหมายของชีวิตไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอก แค่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ยังพยายามอยู่นั่นก็มากพอแล้ว มันเหมือนการปลดเปลื้องความคาดหวังหนักๆที่เราแบกไว้ออกไปบ้างนะครับ
อ๋อ ค่ะ งั้นทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไงดีล่ะคะ ดูเหมือนว่าแก่นแท้ของข้อคิดเหล่านี้ก็คือ การยอมรับความเป็นจริงในแบบที่มันเป็น ยอมรับความไม่สมบูรณ์ ความไม่พร้อมของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ให้สิ้นหวังใช่ไหมคะ เพราะบันทึกก็ปิดท้ายได้ให้กำลังใจดีมากว่า เราอาจได้ไม่มีทุกอย่างพร้อม แต่เรายังมีสิทธิ์จะเริ่มใหม่ได้เสมอ
ใช่เลยครับ มันคือการสร้างสมดุลนะ ระหว่างการยอมรับความจริง กับการยังคงมีความหวัง มีพลังที่จะเดินหน้าต่อไป ทีนี้คำถามสำคัญที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาก็คือ นอกเหนือจากการที่เราได้เข้าใจ ได้ยอมรับความเป็นจริงเหล่านี้แล้วเนี่ย มีการกระทำเล็กๆ อะไรบ้างไหม ในชีวิตประจำวัน ที่คนในวัยนี้อาจจะลองเอาไปปรับใช้ได้ทันที เพื่อสร้างการเริ่มต้นใหม่ที่ว่านั้น ให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมาได้จริง ๆ อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่น่าชวนคิดต่อนะครับ